ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ล้วนเป็นลูกหลาน
เป็นลูกหลาน
ของดวงวิญญาณ
ของดวงวิญญาณ
ในชื่อนามสกุล
พ่อพวนพงษ์ชอุ่มดี
ขอนำเข้าอัฐิและอังคาร
ขอนำเข้าอัฐิและอังคาร
ฝากไว้แก่พระแม่คงคา
ฝากไว้แต่พระแม่คงคา
ขอให้ดวงวิญญาณ
ขอให้ดวงวิญญาณ
ของคุณพ่อ
ของคุณพ่อพลชอุ่มดี
ไปสู่สัมปรายภพ
ไปสู่สัมปรายภพ
หากมีความทุกข์
หากมีความทุกข์
ขอให้พ้นจากทุกข์นั้น
ขอให้พ้นจากทุกข์นั้น
หากมีความสุขดีแล้ว
หากมีความสุขดีแล้ว
ให้สุขยิ่งขึ้นไป
ขอให้สุขยิ่งขึ้นไป
สิ่งกาลนานเถิด
สิ่งกาลนานเทิน
รวบรวม ธูปมาเลย วางไว้ที่อัฐิ รวบรวมขอหนึ่งคนเดี๋ยว
วางข้างข้างหนึ่ง